เสียงอ่าน หนังสือธรรมะ ชุด 26 โอวาทธรรม 26 ปี วันละสังขาร หลวงปู่ขาว อนาลโย 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2552 จัดพิมพ์เป็นธรรมทาน จำนวน 10,000 เล่ม เพื่อน้อมถวายเป็นอาจริยบูชา แด่องค์หลวงปู่ขาวอนาลโย โดยชมรมกัลยาณธรรม กัณฑ์ที่ 9 เทศน์โปรดนายแพทย์อวยเกตุสิงห์ ตอน 1 การทำงานครั้งนี้ก็ยาก น้อยคนที่สามารถจะทำได้ พระเถรานุเถระที่อยู่กันคนละแห่งหนต่างคนต่างมา ยากที่จะมารวมกันได้ นี่ก็เป็นเพราะบุญวาสนาบารมีของคุณหมอ เป็นผู้มีธรรมอยู่ในตน มีความดีอยู่ในตน จึงสำเร็จเสร็จสรรพลงได้ อีกอย่างหนึ่งก็เพราะความเป็นสามัคคีอันหนึ่งอันเดียวของพวกญาติพวกมิตรทั้งหลาย ด้วยอำนาจบุญของคุณหมอที่มีความดีในตน อัตถประโยชน์ ประโยชน์ของตนทำให้มีสมบูรณ์บริบูรณ์ ญาตถประโยชน์ ประโยชน์ของญาติก็ได้ทำ โลกัตถประโยชน์ ประโยชน์ของโลก ประโยชน์สามอย่างนี้ได้ทำบริบูรณ์แล้ว มีกำลังแล้ว เป็นผู้ดีมีคนนับหน้าถือตา เพราะเป็นผู้มีอุปการะคุณ และเป็นผู้มีศรัทธา ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พระกรรมฐานทั้งหลายจึงมีความยินดี แม้อยู่ที่ไหนก็มีความยินดีมา เพราะความเป็นสามัคคีอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านแสดงว่า สามัคคี สามัคคานัง ตะโปสุขโข ทำงานใหญ่โตป่านนี้ ยากนักที่จะทำสำเร็จได้ ต้องอาศัยสามัคคีกันทำให้สำเร็จได้ ทั้งญาติทั้งมิตรเป็นสามัคคีกัน พร้อมเพรียงกันจึงสำเร็จได้โดยเรียบร้อยเป็นการดี เรื่องธรรมะธัมโม ท่านก็เทศน์อยู่หลายองค์แล้ว 3 องค์ 4 องค์แล้ว เรื่องธรรม พวกกรรมฐาน พวกป่าพวกดง พูดเข้ามาที่นี่ ไม่ได้อยู่ที่อื่น พูดเข้ามาที่สกลกายของตนนี่แหละ กาย จิต พูดเข้ามาที่นี่ มาพิจารณาอัตภาพร่างกายนี้ มันเป็นว่าร่างที่อาศัยอยู่นี่ ได้ร่างอันนี้มาเพราะปุพเพกตปุญญตา คือบุญกุศลของเราที่ได้สร้างสมอบรมมาหลายภพหลายชาติ บำเพ็ญคุณงามความดีมาจึงได้สมบัติอันนี้ดีเรียกว่า อัตสมบัติ สมบัติอันนี้เป็นของหายาก เมื่อได้แล้วให้เป็นผู้ไม่ประมาท พึงระลึกว่าสมบัตินี้เอามาใช้ชั่วคราว เอามาใช้ชั่วคราว สมบัติอันนี้ เดี๋ยวก็เปื่อย พังทลายเป็นดินเป็นน้ำเป็นลม เป็นไฟของเก่ามัน แล้วก็หาเอาอีก เหมือนกันกับบ้านคุณหมออย่างนั้น ทีแรกไม่ดี ทีนี้ไม่สู้ดี เอาใหม่ เอาใหม่ ก็มีสมบัติทำเอาใหม่ ทำเอาดีป่านไหน ก็ได้ คือคุณงามความดี มีการรักษาศีลอย่างสมบูรณ์ ศีลสมบัติ ศีลเป็นสมบัติอันหนึ่ง เป็นสิริมงคล เป็นความงามอันหนึ่ง สมาธิสมบัติ ทำจิตของเราให้แน่วแน่ ให้อยู่กับที่ ไม่ให้ออกไปตามอารมณ์ภายนอก ให้อยู่กับที่ ให้สงบอยู่กับที่ ปัญญาสมบัติ ความรู้เท่า พิจารณาให้รู้เท่าต่อสังขารร่างกาย ความเป็นจริงของมันอาศัยไตรลักษณ์ คือ สามอย่างเรียกว่า อนิจจลักษณะ ทุกขลักษณะ อนัตตลักษณะ ลักษณะทั้งสามอย่างนี้มีเสมอกันหมดทุกตัวทุกสัตว์ บรรดาสัตว์ที่มีวิญญาณ มีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้น มีความแปรปรวนในเบื้องกลาง มีความสลายลงไปในที่สุด ปัญญาให้พิจารณาให้รู้เท่าว่าเป็นเครื่องอาศัยกันอยู่ชั่วคราว เราจะเป็นผู้ไม่ประมาท รีบเร่งทำ รีบเร่งเอาสมบัติภายใน คือเอาอัตภาพนี้รีบเร่งทำคุณงามความดี ทรัพย์ภายในนี้จะติดตามเราไป ถ้าเรายังไม่มีความเบื่อหน่าย ในสงสารจักรการท่องเที่ยว เราจากไปเราจะได้มีสุคติอย่างเดียว ทุกขติไม่มี ท่านแสดงว่าธรรมมีสามอย่าง อัพยากตธรรม หมายความว่าความเป็นกลาง ไม่ดี ไม่ชั่ว ไม่มีความดี ไม่มีความชั่ว หมายเอาจิตอันนั้นสูงแล้ว กุศลธรรม คือ กุศลธรรมอันมนุษย์สร้างอยู่ในโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่า กุศลธรรม คือคุณงามความดี กุศลความฉลาด คุณหมอเป็นผู้ฉลาดสามารถจะเอาทรัพย์อันใดที่เป็นแก่นสาร ทรัพย์อันใดที่ไม่มีสาระแก่นสารคืออัตภาพ ทำให้มันเป็นแก่นสาร เอากับมัน เอากำไรกับมัน ทำกำไรกับมัน ได้แล้วเร่งอบรมจิตใจของเราให้ดีแล้ว อัตภาพมันจะเป็นอย่างไรก็ตามมัน มันก็มีความแก่ ความเจ็บ ความตาย เป็นธรรมดาของมัน แล้วก็ไม่มีความหวาดหวั่น หวั่นไหวต่อมัน เพราะรู้เท่ามัน รีบพากันทำเอาเสีย ท่านแสดงธรรมไม่มีอยู่ที่อื่น นี่แหละก้อนธรรมทั้งหมด ทั้งก้อนนี่แหละ สกลกายของเรานี่แหละ มีอยู่นี่แหละ กายเรียกว่ารูปธรรม นามธรรมคือความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ ความจำ ความหมาย ความปรุง ความแต่งอย่างใดอย่างหนึ่ง ความรู้ทางทวารทั้งหมดเรียกว่า วิญญาณ รู้ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ เรียกว่าวิญญาณ รวมเป็นหมด ทั้งเป็นรูปก็เรียกว่ารูปธรรม ความรู้ทั้งหมด เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เรียกว่านามธรรม มีอยู่สำหรับในโลกนี้ แต่ว่าเป็นของไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอน พระพุทธเจ้าจึงแสดงว่า สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายะ ปัสสติอัฏฐนิพพินทติ ทุกเข เอสะมัคโค วิสุทธิยา ผู้มีปัญญามาใคร่ครวญพิจารณาเห็นอัตภาพร่างกาย เช่น มนุษย์ก็ตาม สัตว์เดรัจฉานอะไรก็ตาม มาพิจารณาเป็นของไม่แน่ไม่นอน ว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นของที่เป็นทุกข์ เมื่อพิจารณาเห็นด้วยปัญญาอันนี้เรียกว่าเป็นทางหมดจดของผู้นั้น เป็นทางบริสุทธิ์ของผู้นั้น สัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายะ ปัสสติอัตถะ นิพพินทติ ทุกเข เอสะ มัคโค วิสุทธิยา สังขารร่างกายมาเห็นเป็นทุกข์ให้พิจารณาธรรมอันนี้ คือสกลกายอันนี้เป็นทุกข์ ย่อมมีความเบื่อหน่ายต่อสังขารที่เป็นอยู่ สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะ ปัสสติ อัตถะ นิพพินทติ ทุกเข เอสะ มัคโควิสุทธิยา ธรรมทั้งหลายไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล คือสกลกายของเรานี่แหละ ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน พระพุทธเจ้าแสดงไว้ง่ายๆ ไม่ลึกลับซับซ้อน เปิดเผยว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเหมือนกับภาชนะที่คว่ำอยู่ พระพุทธเจ้าเป็นผู้เปิดขึ้น ให้เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันนั้นอันนั้น เหมือนอยู่ในที่มืด พระพุทธเจ้าเป็นผู้จุดตะเกียงให้คนเห็นสิ่งทั้งปวง ท่านแสดงให้เห็นอันนี้ ไม่ได้แสดงให้เห็นออกไปนอกสกลกายนี้ เห็นจิตเห็นใจของตนนี้ มันเป็นยังไง สอนให้มันมีสติ มีสัมปชัญญะ สติความระลึกอยู่กับกายนี้ สติความระลึกผูกพันอยู่กับใจนี้ ให้มันรู้ กำหนดเข้ามาพิจารณา จะรู้จะเห็น อากาลิโก ไม่ต้องอ้างกาลเวลา ถ้ามีสติกำหนดเข้ามาจะรู้ทุกเวลาว่าจิตของเรามีราคะไหม หรือหายแล้วไม่มี ก็จะรู้จำเพาะตนนี้ ดูโทสะมีอยู่ หรือหายโทสะแล้ว ดูโมหะ ดูความโง่ ความเขลา ความหลง ยังมีอยู่ก็จะรู้ หรือจิตของเรามันหายโทสะ หายโมหะ แล้วก็จะรู้ พระพุทธเจ้าจึงให้พิจารณาเข้ามาให้เห็น เห็นอันนี้เรียกว่าเห็นธรรม จิตของตนเป็นอย่างไร จิตของตนเป็นกุศล มีเมตตา มีวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ หรือมันยังมีราคะ โทสะ โมหะ ครอบงำอยู่ก็จะรู้ รู้แล้วก็จะได้แก้ไขตัวมัน รีบปลดเปลื้องออกไป รีบเร่งทำความเพียร ขับไล่สิ่งที่เศร้าหมองคือ ราคะ โลภะ โทสะ โมหะ ให้มันเบาบางไป ออกจากขันธสันดาน ดวงจิตบริสุทธิ์ผุดผ่องทำให้คนบริสุทธิ์ ทำให้คนมีสิริ ให้มีโภคทรัพย์ ก็เพราะคนเป็นผู้ทำคุณความดี มีศีล ศีลที่บริบูรณ์แล้วย่อมเป็นที่มาแห่งโภคทรัพย์ จิตที่บริสุทธิ์แล้ว จิตไม่มีอิจฉาพยาบาทเบียดเบียนแล้ว จิตอันนั้นแหละก็เป็นที่มาแห่งโภคทรัพย์ ปัญญาเป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวง แล้วว่าสิ่งทั้งปวง มีความเกิดขึ้น มีความสลายไป รู้เท่าอย่างนี้แล้ว ไม่มีความเสียอกเสียใจ โภคทรัพย์ภายนอกมันมีขึ้น แล้วมันเกิดวิบัติไปก็ไม่มีความเสียอกเสียใจ หรือเพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากจะต้องพลัดพรากจากไป ก็จะไม่มีความทุกข์และความเสียใจเพราะรู้เท่าอัตภาพร่างกาย สัตว์ทั้งหลายเกิดมาในโลกนี้ มีแต่บ่ายหน้าไป บ่ายหน้าไปหาความแตกดับเป็นธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้น อันที่จริงมันไม่ใช่มันตาย พระพุทธเจ้าว่ามันตายเล่น ไม่ใช่ตายจริง ตายแล้วมันกลับก่อขึ้นอีก มันบังเกิดอีก เพราะความอาลัยอาวรณ์คิด เหมือนพวกคุณหมอ คุณหญิงก็ดี เดี๋ยวนี้อัตภาพร่างกายมันอยู่ที่นี่ ที่ถ้ำกองเพล พอออกจากที่นี่จะไปไหนล่ะ เพราะใจดวงนี้มันไปจดจ่ออยู่กรุงเทพ ที่อยู่ของตนอยู่ที่ไหน ต้องไปจดจ่ออยู่นั่น สัตว์ตายแล้วเกิดที่ไหน พระพุทธองค์ไม่ทรงพยากรณ์ เพราะการทำความดี ความชั่วอยู่มันเป็นเพราะกรรม กรรมเป็นของของตน กรรมดีให้ผลตอบแทนคือความดี ความพอใจ กรรมไม่ดีให้ผลตอบแทนคือ ความไม่ดี ความไม่พอใจ มันเป็นสมบัติของสัตว์ ชาตินี้ยังอาลัยอยู่กับสิ่งทั้งปวงแล้ว คิดดูใจเราเดี๋ยวนี้ละ เดี๋ยวนี้จดจ่ออยู่กรุงเทพ ตายไปเกิดที่ไหนล่ะ เกิดที่กรุงเทพ มนุษย์ถือผี ถือนั่น ถือเทพบวงสรวงอย่างนั้นอย่างนี้ เอาอันนั้นเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งก็เหมือนกัน มันเคยแต่ไหว้ เคยแต่พึ่งอันนั้น มันตายจากอันนั้น มันเอาแต่นั่นเป็นชาติ ชาติอันนั้นมันต้องเป็นชาติของเขาอยู่อย่างนั้น จิตเราไปจดจ่ออยู่ที่ไหน มันก็ไปเกิดที่นั่นแหละ อยู่ที่บ้าน มันก็ไปเกิดอยู่ที่บ้าน เพราะเหตุนั้นแหละ พระพุทธเจ้าจึงแนะนำสั่งสอนเทศนาอบรมจิตใจ อย่าให้มันไปเกี่ยวข้องในอารมณ์ บ้านช่องที่บ้านที่อยู่ ที่ทำการทำงาน ทำทำไป แต่ไม่ให้จิตไปเกี่ยวข้อง ให้จิตอยู่กับจิต ให้จิตมันรู้เท่าอยู่กับจิต กายนี่ก็ไม่ใช่ของตน มันแตกมันดับไปแล้ว มันไปก่อภพใหม่ ชาติใหม่ ดวงจิตดวงเดียวนี่แหละ มันไปก่อ จิตนี่แหละ เดิมมันผ่องแผ้ว แต่อาศัยมันไม่รู้เท่าอารมณ์ อาศัยอาคันตุกิเลส คือรูป เสียง กลิ่น รส เครื่องสัมผัสทั้งหลาย เอาเข้ามาฉาบมาทา แล้วทำจิตใจของเราให้เศร้าหมองขุ่นมัวไป จิตเดิมเลยกลายเป็นอวิชชาความโง่ ความเขลาไป ไม่รู้เท่าตามความเป็นจริง ไม่รู้เท่าสังขาร ยึดถือ เมื่อสิ่งทั้งปวงวิบัติไปแล้ว ก็มีความโศกเศร้าเสียใจอาลัยผูกพัน สิ่งที่ไม่พอใจมาประสบพบกัน มาประชุมรวมกัน ประสบ อันนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดความคับแค้น เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์โทมนัสความคับแค้น เห็นสิ่งที่พออกพอใจพลัดพรากไป ไม่มาร่วม ไม่ประชุมร่วม นี่ก็เป็นเหตุให้เกิดความโศกเศร้าอาลัยอาวรณ์ถึงกัน เรื่องของสังขารมันเป็นอย่างนั้น จึงให้พิจารณาให้รู้เท่า เกิดเป็นรูปเป็นนาม ล้วนแต่ของไม่เป็นสาระแก่นสารทั้งหมดทั้งนั้น รู้เท่าแล้วถึงสิ่งทั้งหลาย มันจะเป็นอย่างไรก็ตาม ไม่มีความหวั่นไหว ไม่มีความอาลัย อาวรณ์ ถึงสิ่งเหล่านั้น ถึงเราจะเป็นไปอย่างนั้นอย่างเดียวกัน เมื่อจิตใจของเราอบรมดีแล้ว รู้เท่าแล้ว นั่นแหละ ไม่มีความหวั่นไหว แล้วย่อมผ่องใส จิตไม่โศกเศร้า จิตผ่องใส จิตเบิกบาน จิตเยือกเย็น จิตเยือกเย็นแล้ว สิ่งทั้งปวงมารวมหมด ภายนอก วัตถุข้าวของเงินทอง แก้วแหวนเงินทองอะไรก็มารวมหมด มาอาศัยพุทโธ ผู้รู้ พุทโธมีอยู่ทุกรูปทุกนาม พุทโธ คือผู้รู้ สัมปชัญญะคือผู้ที่ตื่นอยู่ ผิดหรือชอบ ตื่นขึ้น สัมปชัญญะเป็นผู้ตัดสิน เราทำผิด หรือเราพูดผิด คิดผิดไม่ถูก สัมปชัญญะเป็นผู้รู้ สติเป็นผู้ระลึกขึ้น พอระลึกขึ้นแล้วสัมปชัญญะว่าถูก เราทำถูก พูดถูก คิดถูกนั่นแหละ ผู้เห็นตนอยู่อย่างนั้น จิตจะได้เบิกบาน แช่มชื่นเบิกบาน จิตเบิกบานแล้วไม่มีความเศร้าโศก ไม่มีความเสียใจ ไม่มีความเดือดร้อนวุ่นวาย ไม่มีความทุกข์ยาก ไม่มีความเสียใจ สบาย ครั้นเย็นแล้วสิ่งทั้งปวงภายนอก ย่อมไหลเข้ามา เงินทองมาพึ่ง มาพึ่งพุทโธหมด มาพึ่งพุทโธ มาพึ่งสังโฆหมด เดี๋ยวนี้เราถึงพระพุทธเจ้าอย่างไร ถึงธรรมะอย่างไร ถึงพระสงฆ์อย่างไร ให้มาพิจารณาถึงกายของตน จิตใจของตน ถึงพระพุทธเจ้าหมายความว่า ใจเบิกบาน ใจรู้เท่าต่อสิ่งทั้งปวง ไม่มีความดิ้นรนต่อสิ่งที่ไม่พอใจ สิ่งที่พอใจก็ไม่มีความฟูขึ้นไปตามอารมณ์ เรียกว่าพุทโธเป็นผู้รู้ยิ่ง ธรรมไม่ใช่อยู่ที่อื่น ให้พิจารณาเอา พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงแล้ว นี่เรียกพุทโธ พุทโธเป็นผู้เห็น พุทโธเป็นผู้เบิกบาน เป็นผู้ตื่นแล้ว ไม่มีความเศร้าโศก ไม่มีความอาลัย ธัมโม คือแสงสว่าง เมื่อจิตสงบแล้ว นั่นแหละ มีความสว่างไสวขึ้นมาในดวงใจ จิตสงบลงไปแน่วแน่ลงไป มีความสว่างไสวขึ้นมา ทำให้เราเห็นสิ่งทั้งปวง เห็นอัตภาพสกลกายของตนชัดเจนขึ้นไป เห็นธัมโม สว่างขึ้น เห็นว่า โอ้ แม่นจริงๆ พระพุทธเจ้าว่าอัตภาพเป็นของกลาง ใครฉลาดใช้มันก็ได้ใช้มันดี เอากำไรกับมัน ซื้อบุญกุศลคุณงามความดีไว้ ใครเป็นคนโง่เขลา ไม่ก็เป็นผู้ประมาทไปยึดถือ ไม่เร่งรีบบำเพ็ญคุณงามความดีใส่ตนไว้ ก็ไม่ได้อะไรกับมัน เสียสมบัติดี ปล่อยให้มันแก่ มันเฒ่า มันตายไป อันนี้เรียกว่าเป็นผู้ไม่ฉลาด ก็เพราะไม่รู้เท่ามัน มายึดถือเป็นตนเป็นตัว ก็เป็นเหตุ ให้ทำสิ่งที่ไม่ดี ทางกายก็ไม่ดี วาจาก็ไม่ดี ใจก็ไม่ดี ไม่มีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ได้ชื่อว่าเสียสมบัติ อันนี้พระพุทธเจ้าก็ว่าอยู่ กิจโฉ มนุสสปฏิลาโภ การที่ได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นลาภใหญ่ เกิดมาชาติหนึ่งหนึ่งแสนทุกข์แสนยากแสนลำบาก เราได้มาแล้ว เราเป็นผู้ไม่ประมาทรีบเร่งเอาทรัพย์ภายในไว้เสีย ความได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์เป็นลาภอันสำคัญ มนุษย์เป็นชาติอันสูงสุด เป็นสัตว์ใจสูง มีเมตตาซึ่งกันและกัน ได้สมบัติมาดีแล้ว ก็รีบเอามันรีบทำเอาเสีย อบรมบ่มอินทรีย์ให้มันแก่กล้า แก่กล้ามันสุก สุกมันก็ดี หมากไม้มันสุกมันก็หวาน ไม่ใช่สุกแกมดิบ นอกจากอัตภาพร่างกายและจิตใจของเราแล้ว สิ่งอื่นไม่มีจะไปพิจารณา สิ่งอื่น